สถานปฏิบัติธรรมภูแสนดาว ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา อยู่บนหลังคาโคราชที่มีระดับความสูง 765 เมตร จากระดับน้ำทะเลค่ะ แล้วก็พื้นที่แห่งนี้นะคะ อากาศเย็นสบายทั้งปีเลยค่ะ ต้องเรียกว่ามกราถึงธันวาคมเนี่ยที่เรามาท่องเที่ยวที่พื้นที่แห่งนี้นะคะ จะบอกได้ว่าตั้งแต่ sunrise ยัน sunset นะคะ ที่นี่บอกได้เลยว่าอากาศไม่เหมือนใครค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ พื้นที่แห่งนี้ยังถูกบรรจุอยู่ในพื้นที่การท่องเที่ยวอุทยานธรณีโคราช หรือโคราชจีโอพาร์คค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ความสูงที่ 765 เมตร จากระดับน้ำทะเลค่ะ ถือว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของจังหวัดนครราชสีมาเลย เราจึงเรียกว่าที่นี่เป็นหลังคาโคราชค่ะ ทำไมต้องภูแสนดาว เพราะที่นี่ดาวบนฟ้าส่องสว่างเรืองรองนับแสนแสนดวงค่ะ ซึ่งเป็นดวงดาวที่สวยงามมากที่อยู่บนยอดภูแห่งนี้นะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ที่นี่เรามีผู้คนที่อาศัยอยู่บนพื้นล่างที่อยู่ใต้ภูเขาเนี่ยนะคะ พอช่วงกลางคืนความเป็นอยู่ของเขาก็คือเปิดไฟส่องสว่าง จะเห็นไฟเนี่ยระยิบระยับเปรียบเสมือนดวงดาวที่อยู่บนพื้นดินนับแสนแสนดวงเลยค่ะ ดาวสองส่วนนี้มารวมกันเราก็เลยเรียกว่าภูแสนดาวค่ะ
โอ้ยสวยจริงๆอ่ะ โอ้ พร้อมนะ1 2เดิน
ภูแสนดาวเจดีย์ได้รับการยืนยันว่าจะต้องสร้างบนแท่งน้ำโดยไม่มีทางเลี่ยงเพราะว่าพระอาจารย์เอกภพท่านบอกว่าที่นี่เป็นจุดที่อยู่สูงสุด สูงจากระดับน้ำทะเล 765 เมตรเป็นความตั้งใจของพระอาจารย์เอกภพจึงได้มีการสร้างจริง
พี่ภาคคะ เขากำลังวาดอะไรกันอยู่อะค่ะ
อ๋อกำลังวาดรูปของผู้ที่มาทำบุญสร้างภูแสนดาวเจดีย์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในอดีตนั้นส่วนใหญ่เขามีการจารึกชื่อ แต่ที่นี่บันทึกภาพของท่านทั้งหลายที่อนาคตก็จะเป็นเทวดาที่อยู่บนสวรรค์นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่จะเห็นว่า background จะเป็นรูปเจดีย์พื้นที่ที่จะมีการบันทึกภาพผู้สร้างเจดีย์ทั้ง6แท้งนี่เลยนะครับที่มีการสร้างแล้วก็มีการบันทึกภาพได้ถึง
ค่ะ
4-5 พันคนศิลปินที่มาร่วมในการสร้าง ผมแนะนำคุณน้องว่าคุณไพศาลนี่คือหัวหน้าทีมนะครับในการเขียนรูปในครั้งนี้สีที่เขาใช้ก็เป็นสีที่พิเศษนะครับ
ค่ะแล้วอยู่ในนานกี่ปีอะคะ
สีอะคริลิกเป็นสี สมัยใหม่ครับซึ่งถ้าเราเห็นตามโบสถ์ซึ่งเป็นจิตรกรรมฝาผนังใช้สีฝุ่นโบราณซึ่งปัจจุบันนี้ก็คืออยู่ได้เป็นร้อยปีนะครับซึ่งสีอะคริลิกนี้ก็คือมีความคงทนสูงกว่าก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้นานมากกว่าครับซึ่งเป็นครั้งแรกเลยครับที่มีโอกาสได้เขียนบนพื้นสแตนเลสนะครับพื้นผิวสแตนเลส
ผมมองดูแล้วนะครับ
ค่ะ
ผู้ที่มาร่วมทำบุญเนี่ยภาพของท่านนั้นจะอยู่ไปตราบนานเท่านานเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
พื้นผิวที่เป็นสเลดนั้นไม่มีความชื้น และมีความคงทนเพราะฉะนั้นสีอะคริลิกซึ่งเป็นสีแห่งยุคนี้ก็จะอยู่คงนานด้วยนะครับภาพของครอบครัวของท่านที่มาร่วมทำบุญ ก็จะอยู่ไปตราบนานเท่านานจึงขอเชิญชวนท่านนะครับ สามารถที่จะนำภาพของบรรพชนของท่าน
ค่ะ
มาบันทึกไว้บนพื้นที่แห่งนี้ได้
ค่ะ
นะครับซึ่งท่านเหล่านั้นก็จะได้รับบุญในครั้งนี้ด้วย อันนี้น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
เพราะเป็นที่ที่สำคัญแล้วก็มองเห็นได้ไกลจากถนนมิตรภาพนะครับอันนี้สร้างถูกต้องตามหลักของการสร้างเจดีย์คือสร้างในพื้นที่ที่เห็นได้ไกลสร้างให้สูงแล้วก็บันทึก ความเป็นมาให้ชัดเจนทุกอย่างนะครับเจดีย์แห่งนี้จึงเป็นเจดีย์ที่มีความสำคัญมากนะครับ
ตรงนี้ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งได้เคยรู้จักลุงพานะครับและร่วมงานกันมาหลายครั้งแล้วก็เห็นท่านสร้างเจดีย์เยอะนะครับก็เหมือนเป็นสิ่งที่สืบทอดพุทธศาสนาต่อไปนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ดีที่ตัวเองได้ใช้ฝีมือความสามารถของตัวเองในการร่วมสร้างครั้งนี้ก็หลังจากที่ได้โจทย์คร่าวๆมานะครับก็ผมก็นำมาคิดต่อว่าจะใส่เจดีย์ยังไงเหล่าเจดีย์ยังไงแล้วก็บวกกับผู้คนที่เป็นผู้บริจาคเอามารวมกันได้ยังไงนะครับก็ใช้เวลาคิดออกแบบมาหลายแบบพอสมควรจนมาลงตัวที่เป็นเจดีย์ตั้งอยู่บนท้องฟ้าเหมือนให้ผู้คนอยู่บนกลุ่มเมฆนะครับเหมือนอยู่บนสวงสวรรค์อะไรประมาณนี้ครับผมก็รู้สึกยินดีที่ได้มาทำตรงนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ มาร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วยกันนะครับ
การเดินทางมาที่นี่นะคะครั้งแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะมาหาพื้นที่ปลูกป่า เนื่องจากว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยนะคะ บริเวณด้านล่างเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ชุมชนเนี่ยอยู่ทำไร่แล้วก็ทำสวน แต่พอขึ้นมาข้างบนเนี่ยค่ะปรากฏว่าโหพื้นที่สวยงามมากเลยหลวงตาเอกภพยานยุตโตค่ะท่านก็ยังเมตตาให้เราเนี่ยมาปลูกป่าเพิ่มเติมจากสิ่งที่ท่านมีอยู่ค่ะนอกเหนือจากสิ่งที่เห็นพลังธรรมชาติแล้วก็พลังบุญแล้วค่ะเราเห็นถึงความตั้งใจขององค์หลวงตาที่ท่านน่ะอยู่ที่นี่มายาวนานถึง16 ปี แล้วท่านก็อยากให้พื้นที่แห่งนี้เป็นต้นแบบในเรื่องของการดูแลรักษาป่า รักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็นำเรื่องของพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คนที่มาที่นี่ทุกคนนะคะ จะสัมผัสได้ว่าเรามาแล้วเราอิ่มบุญเราสุขใจ ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องมาช่วยกันอนุรักษ์รักษา แล้วก็สืบสานปณิธานขององค์หลวงตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านบอกว่าที่นี่จะเป็นพุทธอุทยานที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลกสำหรับชาวพุทธเรา การสร้างเจดีย์ที่ท่านดำริไว้ว่าจะสร้างให้แล้วเสร็จนะคะ จึงเป็นเรื่องที่ทำให้พวกเราชาวพุทธ ในฐานะที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนนับถือศาสนาพุทธเป็นคนไทย ยิ่งอยากจะมาร่วมทำบุญร่วมสร้างกับท่าน ด้านล่างที่เขาปลูกพืชไร่อะค่ะ บริเวณนั้นนะคะ เราจะรับถึงสิ่งที่บอกได้เลยว่าแห้งแล้ง แต่พอหลวงตาท่านสร้างป่าข้างบนเขาแห่งนี้เนี่ยนะคะ ด้านล่างเนี่ยสามารถเจาะน้ำบาดาลแล้วก็มีน้ำใช้ได้ ชาวบ้านที่นี่ก็ได้อาศัยบุญบารมีของหลวงตาค่ะ เชื่อได้ว่าจะมีหลายๆคนที่อยากมาร่วมพลังบุญพลังศรัทธา แล้วก็มารับพลังธรรมชาติที่ภูแสนดาว สร้างพุทธอุทยานหรือสร้างเจดีย์ที่นี่ให้เป็นสมบัติของชาวพุทธสืบต่อไปนะคะ
เรากำลังเดินอยู่บนลานเจดีย์ภูแสนดาวนะ เห็นวิวทิวทัศน์ได้สวยงาม อาจจะเห็นสุริยันจันทราในวันเพ็ญนะ ซึ่งเจดีย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา มีเจดีย์อยู่ที่ไหนก็หมายความเรามีการหยั่งรากของพระพุทธศาสนาไว้ในแผ่นดินจุดนั้น ที่นี่ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว เรามาสร้างเจดีย์อันสวยงามนะ สวยงามด้วย แล้วก็มีสัญลักษณ์ ที่เป็นดอกบัว ซึ่งหมายถึงพระพุทธศาสนา นะ แล้วก็ การที่เรามีเจดีย์เนี่ย เราก็สร้างให้แข็งแรง เพื่อให้เหมือนว่าเป็นหลักฐานว่ามีพระพุทธศาสนามาประดิษฐานที่นี้มาตั้งแต่ในอดีตสำหรับลูกหลานได้มาเห็น แล้วก็ความแข็งแรง ของเจดีย์นะความสวยงามเจดีย์ก็ทำให้จิตใจของคนที่รู้เห็นได้มาเห็นเนี่ยก็มีความศรัทธาเลื่อมใส นั้นเราสร้างเจดีย์ก็ต้องสร้างให้สวยงาม สร้างให้แข็งแรงนะแล้วก็มีสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาให้ครบถ้วนทุกประการนะ
ภูแสนดาวเจดีย์มีแนวความคิดในการนำเสนอให้ชาวไทยพุทธได้สนใจได้มองเห็นว่าดอกบัวที่เห็นนั้น เป็นเครื่องแทนความเคารพและศรัทธา ที่มีต่อพระพุทธเจ้า และเจดีย์ทั้งองค์นั้นได้ออกแบบเพื่อทดแทนพระวรกายใหม่ของพระพุทธเจ้าอันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ชาวพุทธทั้งหลายได้มาสักการะยังสถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่มีพลังพุทธานุภาพที่เคลื่อนไปในทิศทั้ง6อย่างสมบูรณ์และเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง
ท่านธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปปาคณมการังกะโรมาเส
นะ
นะโม
โม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ภะ สัม
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
นะโม
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัส
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เห็นอยู่เนี่ยนะทุกชิ้นตรงนี้นะ หลวงตาไม่ได้ไปเสาะหา ไม่ได้ไปขอผู้ใด ส่วนใหญ่มีคนนำมาถวาย เสด็จมาเองก็มี ปรากฏหลวงตาเนี่ยมีอยู่10พระองค์ตอนนี้อยู่ในมือนะ ใครจะถวายอีก2ให้ครบโหลก็ไม่ว่านะ
เยอะ
แล้วลักษณะเหมือนมาจากแหล่งเดียวขึ้นมาจากสายวัชรยานเนี่ยมันลักษณะอย่างเงี้ย ถามว่าหลวงอาเคยไปขอใครไหมได้ไปเจอแล้วไปขอซื้อไม่เคยเลยมันสักลูกเดียวมันเนี่ย
ผม ยังไม่ชัดเลยว่าทำไมต้องเป็นแท้งน้ำ ในตำแหน่งที่จะสร้างเจดีย์
คือจริงๆเรา ตัวเองเป็นวิศวกรนะคิดอะไรก็คิดให้มันหนึ่งแข็งแรงประหยัดและประโยชน์ใช้สอยสูงที่จริงมันเป็นคอลัมน์อยู่แล้วเสาเนี่ยแข็งแรงใช่ไหมเราก็ประหยัดในการทำเจดีย์อ่ะเพราะอะไรก็เป็นฐานอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็เป็นจุดชมวิวได้ใช่ไหมล่ะ นะมันก็ประโยชน์ใช้สอยหลายอย่างคือเราทำพิธีกรรมก็ได้ แทงน้ำก็เป็น จะไปนั่งสมาธิก็ได้ที่สำคัญอีกอันนึงไม่มีใครเคยคิดถึงนะจุดข้างบนเนี่ยนะวันเพ็ญถ้าฟ้าใสไม่มีเมฆตามขอบฟ้าคุณจะได้เห็นสุริยันจันทรา คือพระอาทิตย์เต็มดวงกำลังจะตกพระจันทร์เต็มดวงขึ้นเห็นพร้อมกันได้ ซึ่งโอกาสเห็นนี่ที่อื่นยากมากแต่เรามันอยู่บนยอดสูงสุดก็มีโอกาสเห็นอย่างนี้ได้ทุกวันเพ็ญ แล้วก็อันนี้ก็ถ้าทางป่าไม้เขาก็จะใช้เป็นจุดดูไฟได้ด้วยไฟป่าที่มันเห็นหมด360 องศาใช่ไหมเราก็เสนอกรมป่าไม้บอกเอากล้อง CCTV มาติดสิ แล้วคุณก็ไม่ต้องมาไม่ต้องส่งพนักงานมาประจำอ่ะมันก็ต้องส่งขึ้นไปอยู่บนโน้นเฝ้าเหมือนเฝ้ายามนะไม่ต้องอะไรคุณดูยังมือถือได้เลยใช่ไหม ก็บอกเขาไปแล้ว นอกจากนั้นก็น้ำกับการสวดมนต์ ถ้าพระไปทำพิธีกรรมสวดมนต์หรือเราไปสวดมนต์ที่นั่นอยู่ประจำน้ำทั้งหมดกลายเป็นน้ำมนต์นะ แล้วน้ำที่เราไปอาบเมื่ออาบน้ำมนต์ทุกวันนะไปอาบ น้ำมนต์นะ หรือน้ำที่เราดื่มเรามีเครื่องทำน้ำดื่มนะก็เอาจากแท้งน้ำฝนเรามีบางแท้งเราจุน้ำฝนอย่างเดียวแล้วก็มาทำ เพิ่มแร่ธาตุให้เป็นเหมือนน้ำแร่นะแล้วก็เพิ่มพลังสารพัดอย่าง นะใช้ระบบ ทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะแล้วก็มีน้ำดื่มที่เราทำไว้อันนั้นก็เหมือนคุณได้ดื่มน้ำมนต์เหมือนกันทำนองนั้น เจดีย์เป็นสิ่งที่สวยงาม เมื่อพบเห็นก็มีความปีติมีความศรัทธา อยากจะเข้ามาใน ทางธรรม เข้ามาช่วยกันศึกษาและปฏิบัติธรรมะของพระพุทธเจ้าผู้บริจาคผู้ที่ร่วมสร้างเจดีย์ก็จะได้อานิสงส์ผลบุญว่าเกิดในภพใดชาติใดก็จะได้พบกับพุทธศาสนาที่กำลังรุ่งเรืองกำลังเจริญ มีความแข็งแรงสัดส่วนร่างกายก็จะสวยงามแข็งแรงอายุขัยยืนยาวผิวพรรณงดงามตามเจดีย์ที่สวยงามที่เราสร้างอย่างปราณีตเกิดในภพใดชาติใดก็จะเจอแต่สิ่งที่ปราณีตได้รับสิ่งที่สวยงามปราณีตเสมอ บุญของการสร้างเจดีย์นั้น มีอานิสงส์ผลบุญที่จะส่งให้เราไปในภพภูมิที่ดีขึ้นเสมอ ไม่มีวันตกต่ำทำธุรกิจการงานใดๆก็แข็งแรงรุ่งเรืองเจริญปรารถนาสิ่งใดก็จะมีเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคอยช่วยเหลือให้สำเร็จตามที่ปรารถนา ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนในการสร้างเจดีย์อันสวยงามแห่งนี้ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุข ทางกายทางใจ ได้เข้าถึงธรรมได้โดยง่าย คิดสิ่งใดที่เป็นกุศลก็ขอให้สมความปรารถนาจงทุกประการเถิดนะ พุทโธโชคดีโชคดีโชคดีนะสุขกายสุขใจนะพุทโธโชคดีโชคดีโชคดี พุทโธโชคดีโชคดีโชคดี เจริญพร